กราบสวัสดีครับผม CHAISORO คลิปนี้ง่ายๆสบายๆแต่ว่าเดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกไปที่เซเว่นเดี๋ยวพาไปเที่ยวเซเว่นทุกคนนะ
จริงป่ะ
จริง
โอ้โห ไม่ได้ไปนานแล้ว
การแข่งขันวันนี้ชื่อว่าภารกิจแข่งกันตามล่าหา OLDROCK ที่เซเว่น นี่เลย OLDROCK ไอ้ทีมงาน หยิบมาอันนี้คือ OLDROCK 3ทหารสิวผลิตภัณฑ์รักษาสิว OLDROCK 3ทหารสิว
เอา
อะไร
ไปทำอะไรรักษาสิวเหรอ คนอย่างมึงกับรักษาที่อื่นก่อนดีกว่า
สิวก็ไม่มีขึ้นเลยเขาดีหน้าเขาดียังไม่มีสิวขึ้น
หน้ามันแข็งจนสิวยังแข็งออกมาไม่ได้ไอ้สัส
โอล็อก3ทหารสิวมีอะไรบ้างนี่ทุกคนดูไว้นี่เจลแต้มสิวดุมากแล้วก็มีสบู่กุหลาบฟ้าสเปรย์สิว OLDROCK กติกาของภารกิจตามล่าหา OLDROCK ก็คือเดี๋ยวไปที่หน้าเซเว่นนะเดี๋ยวผลัดกันแข่งทีละคนให้วิ่งเข้าไปในเซเว่นไปหา OLDROCK มาเนี่ย1ใน3แล้ววิ่งออกมาปุ๊บเสร็จแล้วเอาโทรศัพท์ออฟฟิศถ่ายรูปตัวเองคู่กับนี่เลยผลิตภัณฑ์ OLDROCK แล้วก็ส่งให้กูดูให้ภาพชัดเจนถูกต้องแล้วกูจะหยุดเวลา ใครทำเวลาได้ดีที่สุดคนนั้นชนะจะได้รับรางวัลสุดพิเศษเพื่อเป็นการปลุกใจรางวัลก็คือจะให้เข้าไปหยิบอะไรก็ได้ในเซเว่นเข้าไปกวาดเข้าไปหยิบ
เอาแอลกอฮอล์ให้หมดเลย
มาล้างมือ
แอลกอฮอล์ล้างมือล้างมือ
ไม่แอลกอฮอล์เป็นขวดไง
อ๋อไอ้นี่เสือฟ้าที่มันขวดไงที่มันขวดอ่ะ
ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
มันออก YouTube ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอเดี๋ยวคว้าแบบเป็นซองเลยที่ต้องจุดมาจุดแล้วมีควัน
อะไร
อยากให้ยุง
ถึงอะไร
อ๋ออยากให้ยุง
อ๋ออันนั้นได้
กูจะเอายายุงไปทำอะไร บ้านกูมีมุ้งลวด
อ่ะ
คว้าอะไรก็ได้
ใช่รางวัลสุดพิเศษเลย
คว้าเด็กเซเว่นได้วะ
มันเป็น ในฝันของ
คว้าอะไรนะ
เด็กเซเว่น โอ้โหยังคว้า
ไม่ได้เดี๋ยวโดนภาค
ดูก่อนไอ้เหี้ยเข้าไปมีแต่ผู้ชาย
ข้าวเวฟไงใส่กงสกอกเอาไม้หมดแม่งเลย
อะไรอย่างนั้นได้
ฮะ
นี่มึงกับกูนี่เบาหวานจะหนาดไหน ยังชวนหิ้วข้าวอีกเหรอ
อ่ะขอย้ำ
มึงเอาอะไรถ้ามึงเอาอะไรได้มึงเอาอะไร
ยาสีฟัน
เอา
ถ่านพวกถ่าน 2A ถ่านอะไรเงี้ย
ถ่านนะ มึงเอาถ่านไปขาย แล้วคนที่ซื้อเขาไม่มาซื้อที่เซเว่นวะ ทำไมเขาต้องซื้อกับมึงวะ
ใครอยากได้อะไรก็คิดกันไว้นะโอเคนะกติกาง่ายมากแค่วิ่งเข้าไปเนี่ยหา OLDROCK ออกมาวิ่งออกมาถ่ายรูปปุ๊บให้ชัดนะปุ๊บใครทำเวลาได้ดีที่สุดรับรางวัลไปเลยหยิบอะไรก็ได้ในเซเว่นแจกจริงตามนี้ไปพวกเราไปกันเลยไป พวกเราCHAISOROก็มาอยู่กันที่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่น ภารกิจตามล่าหาOLDROCK OLDROCKนี่เลย3ทหารสิวOLDROCKนี่ที่จะให้ทุกคนมาทำภารกิจตามล่าหาOLDROCKกันเดี๋ยวใครจะได้เล่นเป็นคนแรกมาโอน้อยออก มา เชิญ
น้อย
ออก
ถ่ายกล้อง
กล้องเป็นคนที่หนึ่งต่อเลยใครเป็นคนที่สอง
น้อยออก
ไอ้
เบิกคนสอง ต่อเลย
ออก น้อยออก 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 น้อยออกน้อยออก
ไป
อะไร
ก็มันไม่ยอมบอกอย่างอื่นกันอ่ะ
โอ้โห 4-5 รอบแล้ว
ออกมา
กันเนี่ย
เปลี่ยนมือบ้าง
เอา ออก
เด
สาม
คนสามฝั่งยิงฉุบกันใครชนะเป็นคนที่สี่
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยัดคนสี่สายคนสุดท้ายมาเดี๋ยวมาเริ่มเข้าสู่การแข่งขันภารกิจตามล่าหาOLDROCKกันเลยมาเริ่มคนแรกเลยก้องทรงเอกไม่ใช่เรา กล้อง
โอเค
คนแรกนะ
วิ่งเข้าไปแล้วหยิบของมาเลย
ใช่หยิบออกมาปุ๊บแล้วเอาโทรศัพท์ที่กูนะ ถ่ายรูปเซลฟี่ โอเคเอาให้กูตรวจเช็ครูปภาพคมชัดกดจุดเวลา โอเค 1 2 3เริ่ม
เจอปะเนี่ย
ไม่เจอ มีไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่ฝั่งนู้นปะวะ
อยู่แถวๆนี้แหละ ไม่มีอ่ะ
อยู่ไหนครับ
เฮ้ยห้ามถาม โอเคถูกต้อง ถ่ายรูปได้มาแล้วถ่ายรูป โอเคภาพคมชัดถูกต้องหยุดเวลา
นึกว่ามึงจะไม่ออกมาแล้วด้วย
โอ้ไปนานมากเลย
กล้องถือมาเลยก็ได้
โอ้ได้นี่เลยสบู่กุหลาบคุมมันOLDROCK เวลาที่ก้องทรงเอกคนแรกนะครับทำไป3 นาที 56 วินาทีจุด69 คนที่สอง เตรียมตัวจับเวลาไป
เฮ้ย
โหแล้วจำไม่ได้ด้วยเนี่ย อันไหนวะ
มาแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปเฮ้ยให้ชัดด้วยให้โอล็อกชัดเจน โอเคถูกต้องชัดเจนหยุดเวลานะครับเบิกทำเวลาไป2 นาที.00เป๊ะเลยแล้วก็.09โอเคตอนนี้
9 วิ
ขึ้นนำอันดับหนึ่งนะครับผมถือไว้เป็นที่ระลึกไปรอ
ก็เหนื่อยเลย
เดี๋ยวเริ่มแข่งคนต่อไปเลยครับผม คนที่สามเดย์ บางทรายนะทำให้เร็วทำให้ไวนะมาเตรียมตัว1 2 3เริ่ม เฮ้ยอย่าไปแกล้งเขา
ตรงไหนวะ อยู่เชลฟ์นี้แน่เลยเชลฟ์เครื่องสำอาง นี่ไง
มั่วอย่ามั่ว
หัวล็อกหัวล็อก
ลุงตาบอดไปเนี่ยคำ
มันก็น่าจะอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอวะ สบู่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 ก็ได้วะจำได้สีฟ้าเอ้ยมันไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอวะ
ไม่รู้
เอาเฮียมันไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอต้องเป็นสินค้าแนะนำแน่ๆเลยต้องเป็นสินค้าแนะนำแน่ๆต้องอยู่ เชลฟ์แน่
ถอดแว่นไหม
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสบู่กุหลาบถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอย่าลบอย่าลบถ่ายรูปถ่ายรูป เอาให้ชัดเอาให้ชัดให้ติดเซเว่นด้วยนะให้ติดเซเว่นด้วยให้ถูกกติกาแนวตั้งแนวตั้งแนวตั้ง เอาขอตรวจงานขอตรวจงานขอตรวจรูปโอเคถือว่าผ่านหยุดเวลาที่เดย์ทำได้3 นาที 27 วิ.72คนต่อไปยัดทำเวลาให้ไวนะครับเพื่อของรางวัลนะครับ
อย่าพี่หยิบ
เตรียมตัว
ไส้กรอก
ไล่พวกเหี้ยนี่ไปก่อน
เฮ้ย
น้ำหนักกูก็ช้าอยู่แล้ว
ทำไม่ดีพี่ทำไม่ดี
จะติดตรงมึงเลยแหละ
มาเตรียมตัว3 2 1ไปจับเวลา
ระวังนะเว้ย
เฮ้ยรามเกียรติมั้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยของจริงมันเป็นแบบไหนวะ
เฮ้ยลืมแล้ว
เฮ้ยอันไหนวะเนี่ยของจริงมันเป็นอันไหนวะ
ไม่ใช่ พี่จำได้ปะเนี่ย
จำไม่ได้นี่เหรอ
ไม่ใช่
อันนี้
ไม่ใช่
เฮ้ยนี่
ไม่ใช่
เฮ้ย เอาไปซ่อนมาไหนน้องๆ คือไหนวะ
มี3อันน่ะ
อยู่ไหนวะ
โอ้โห
อ๋อนี่
เฮ้ย
เร็ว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 เวลายังทันถ่ายรูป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  ถ่ายรูป ถ่ายรูป โอเคโอเคโอเค พอแล้วตรวจรูปตรวจรูปเดี๋ยวไม่ทันตรวจรูปโอเคถือว่าผ่านหยุดเวลา
5 นาทีเลยเฮีย
สุดยอดเวลา
ได้ไหม
โคตรเร็ว เวลา2 นาที
เอ้ย
.05 วิ.75แพ้ไอ้เบิกไป5 วินาที
กูยืนดูอะ
5 วิเองเพื่อน
ว่าใช่ไหมอะยืนพิจารณามันอะมันใช่ปะวะ
5 วิพลาดไปนิดเดียวเองเพื่อน
แข่งใหม่กันนะ
เฮ้ย
ไปได้ คนสุดท้ายไตตอนนี้ เวลาที่ดีที่สุดคือไอ้เบิก
อ่ะกี่กี่
ทำไว้
กี่ที
2.00 นาที
อ่า
ถ้ามึงทำให้ได้อยู่ในเลขหนึ่งแค่ 1.99 วินาทีมึงชนะไปเลย
โอ้ยกี่วิ
ได้รับรางวัลไปเลย
โอ้โห
นะ
ได้
แค่เสี้ยววิก็เป็นผู้ชนะแล้วมาพร้อมไหม
อ่ะ
มาเตรียมตัว
กระเด้งไว้นะ
อะไร
โอ้ยไม่ต้องวัดกันขนาดเลยโอ้โห
โอ้ย 1 2 3จับเวลา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจอละ อะไรนะ
ไปดิ
เอาเปิดดิ
เฮ้ยเร็ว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 จะชนะแล้วจะชนะถ่ายรูปให้ชัดให้ชัดให้ชัด มาตรวจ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 ครับผมโอเคโอเคถูกต้อง
โอ้ชัด
โอ้
ชัดเจนหยุดเวลา
ย
โอ้ยเฮียโคตรไวเลย
เร็วอ่ะ หาชิบหายเลยนะ
โอ้โหโอล็อกที่ได้เป็น เจลแต้มสิวดุมาก
อ่า
โอ้โหภาพ
เฮ้ย
ถูกต้องชัดเจนครับผม
อ่า
เวลานะครับมาลุ้นนะครับว่าจะเร็วกว่า
มากอง
2.00 นาทีหรือเปล่าเวลาที่ไต่ทำได้เป็นเวลา 27.50
โอ้โห
นาที
โอ้โห
เร็วเลย
นี่ขนาดขัดขาเนี่ยขนาดเดินไปหาตั้งหลายเชลฟ์ไงบอกแล้วเลยว่าหน้าผมหน้าบ้านผมไงคนสุดท้ายไปคนสุดท้ายไป
อ๋อเซเว่นหน้าบ้านตัวเองโอ้โห
ไม่เข้าทุกวัน
สรุปนะครับผู้ที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดนะครับเป็นไตไตครับผม
เอ๊ะคนสุดท้ายจะแรงไงมาตายมาตายเว้ยมาท้ายเว้ยโอ้โห
ได้รับรางวัลไป
ครับผม
ยินดีด้วยนะครับกับผู้ชนะ
โอ้โหอยู่แล้ว
แล้วก็ตามที่สัญญาครับรางวัลสุดพิเศษ
โอ้โห
ให้วิ่งเข้าไปหยิบอะไรก็ได้ที่อยากได้นะ
โอ้ยสุดยอดเล็งไว้เยอะเลย
ตามใจชอบเลย
โอ้โห
อันนี้ตะกร้าครับผม
ครับผมโอ้โห
แต่ว่า ต้องหยิบตามเวลาที่ตัวเองทำได้เมื่อกี้ทำเวลาไปเร็วเลยนี่ดีใจใช่ไหม เมื่อกี้ทำเวลาไป1 นาที 27 วิ
โอ้โห
1 นาที 27 วิเท่านั้นที่เป็นเวลาในการเข้าไปหยิบอะไรก็ได้ในเซเว่น
เพิ่มได้ไหมครับ
หยิบใส่ตะกร้าต้องวิ่งกลับภายใน1 นาที 27 วิต้องวิ่งกลับเข้ามาอยู่ในกรอบแดงถ้า1 นาที 27 วิกลับมาไม่ทันกรอบแดงถือว่าโมฆะ
เอาเว้ยเอาแต่ของอยากกินไม่เอาเยอะละเอาแป๊บเดียวแหละ
มา
นู่นเลย
ย้ำนะ กลับมาถึงนี่แล้วเลยเวลา1 นาที 27 วิ กดได้นะเป็นโมฆะนะของที่หยิบมาเตรียมตัว1 2 3เริ่ม
ไอ้เหี้ยรถติดรถโอ๊ย
ไปพอละ
ฮะพอแล้วเหรอ
มาแล้วหยุด โอเคเข้ากรอบแล้วหยุดเวลา
เฮ้ย
ฮะ
มึงได้โอกาสทั้งทีมมึงหยิบมาแค่เนี้ย
แค่เนี้ย
หมดเวลาไง
เวลานะที่หยุดเมื่อกี้นะ55 วิ
โอ้
ไม่รู้เอาเร็วก่อน
หยิบได้อีกเต็ม
เวลาหมดไง
เวลาที่เหลือขอเป็นผมได้ไหมครับ
ได้เอาไหมล่ะ
เอาละครับ
ได้จ่าย500
ผมไปซื้อเองไม่ดีกว่าครับ โอ้
สำหรับภารกิจCHAISOROตามล่าหาOLDROCKผู้ชนะของเราไต๋ไต๋ได้รับรางวัลสุดพิเศษ ไหนขอดูหน่อยนี่
ไง
ของรางวัลสุดพิเศษมูลค่า262 บาท
ที่แต่จริงผมซื้อเข้าบ้านเยอะกว่านี้นะ
262ยูนิตมีอะไรบ้าง
นี่มีขนมไงขนมเต็มเลยนี่ป๊อกกี้ผมชอบนี่พี่ก็ชอบ
ไม่ใช่ป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่ด้วย
เฮ้ยเรื่องของผม
ฮะ
ของผม
ของมึงอะ
แบ่ง
แบ่งกันกินดิ คนเราก็มี
เฮ้ยของผมเฮ้ย ผมชนะเว้ยพอ ดิอิจฉาดิ
อิจฉาตอนมึงชนะแต่กูไม่อิจฉาตอนมึงได้ของเลย200 กว่าบาทกูไม่ได้ดูถูกนะ แต่ไอ้เหี้ย ไอ้คีนึงหยิบได้เยอะกว่านี้อีก
ผมไม่ค่อยกินขนมไง
อะไรไม่กินขนมไม่กินขนม
ไม่เคย เฮ้ยอันนี้กินอันนี้กินผมชอบเลย
สำหรับคุณผู้ชมนะครับ OLROCK มีกิจกรรมร่วมสนุกเพียงถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์รักษาสิว OLROCK 3 ทหารสิวผลิตภัณฑ์ไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเจลแต้มสิวดุมากยุบไวภายใน 24 ชั่วโมงสกัดจากหินน้ำมันจากประเทศฝรั่งเศสและสบู่กุหลาบฟ้าไร้สิวคุมมันเหมาะสำหรับผิวมันพร้อมสารสกัดจากกุหลาบป่าญี่ปุ่นหรือสเปรย์สิว OLROCK ลดสิวเย็นสบายหน้าใช้แทนน้ำแร่ได้มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น พอถ่ายแล้วโพสต์ลง Facebook ตั้งค่าสาธารณะพร้อมแคปชั่นและติด Hashtag CHAISORO Hashtag OLROCK และ Hashtag ตามล่า OLROCK ที่เซเว่นและถ่ายรูป OLROCK พร้อมกับสลิปแปะที่ใต้โพสต์ของตัวเองประกาศผลทางแฟนเพจต้ายัต CHAISORO รูป create เท่โดนใจทีมงาน CHAISORO ที่สุดรับไปเลยโปสเตอร์ Limited Edition พร้อมลายเซ็นและผลิตภัณฑ์จาก OLROCK 3 ทหารสิวไปใช้กันเลยจำกัดเพียง 50 รางวัลเท่านั้นระยะเวลาร่วมสนุกตั้งแต่ 14 มิถุนายน ถึง 29 กรกฎาคม 2564 รีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับผม
200 กว่าบาทเนี่ยมึงห่วงชิบหายเลยเนี่ยฮะ
ไม่ได้หรอก
มาดูนี่มีอะไรบ้าง
นี่ น้ำป๊อกกี้นี่มีไส้กรอกด้วยเราไปกินนี่ไส้กรอก
ไหน
เนี่ยไส้กรอกไส้กรอกมีทั้ง3
ไหนมีอะไรมั่ง
อันไส้กรอกมีมาทั้ง3 อัน
คุณมาไส้กรอกแบบนี้
เฮ้ยโอ้โหไอ้เฮียนี่ก็ไม่ห้ามเขาเลยไอ้สัตว์เพื่อนกูจะแพ้โอ้โหยิ่งเอามาน้อยอยู่เนี่ย
เขียนจดหมายปะเนี่ย
ลายเซ็นเอ้ยไม่ใช่ลายเซ็นนี้ไม่ใช่เหรอ ลายเซ็นโคตรเฟี้ยวคนเนี้ย นี่ขีดเส้น
เซ็นให้กูด้วยนะเด
เฮ้ยเองดิ
เด ตายเจ้า
เขียนรับรองบัตรประชาชนไหมเนี่ย
เราเลียนแบบไม่ได้
โอ้โหง่ายเลย
เย้ไถ่ซิมบับเว
แต่ซิมบับเว
โอ้โห
โอ้ยเลย
สนุกสนุก เฮ้ย เบิก
วง เฮ้ย ไม่วงล่ะ
มันเป็นสไตล์
XOX วะเนี่ย